พระเจ้าช่วยพร
กูไปกูไปไอ้เต้าชิบหายแล้วประตู
อ๋อปิดประตูแอบมันได้
ก็ว่าอยู่เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
สั่งเรามาแล้ว
นั่นไง
ไอ้เหี้ยกูตาย
USA,
มันอาจจะโหลดนานหน่อยโต้ก็อย่าเพิ่งกดเลยนะ
2006.
ได้เลยเว้ย
ประเทศสหรัฐอเมริกาปี 2006 ภูเขาไคโยตี้ในแคลิฟอร์เนียเหนือกำลังร้อนระอุเฮ้ย
California's Coyote Valley is blistering under the summer sun. Anna Puerta,
ไม่ใครพบเห็นแอนนา
leader of demonic local cult The Watchers of Azazel, has not been seen for weeks.
เปอร์ตา ผู้นำลัทธิบูชา ผู้พิทักษ์ แห่งอาซาเซลมาเป็นเวลาหลายสัปดาห์แล้วเอ้าท่านอาซาเซล มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
After her succession in 2004,
หลังจากสืบทอด ตำแหน่งในปี 2004แอนนาก็หมกมุ่นอยู่กับความคิดที่จะเรียกตัวเอง
Anna became obsessed with the idea of summoning Azazel himself.
ที่จะเรียกตัวอาซาเซลออกมา
For 2 years, Anna experimented with rituals found in ancient texts as she searched for a way to raise the goat demon.
เป็นเวลา 2 ปี ที่แอนนา ศึกษาเกี่ยว กับพิธีกรรมในโบราณ ตำนาน ถึงวิธีหาเลี้ยงดูแพะปีศาจ เฮ้ย
The group fears that she has finally achieved her goal,
ถ้าเป็น ลูกแกะนี่ว่าหลักมาแล้วเนี่ย
but with disastrous
โห
คนในกลุ่มกลัวว่าเธอจะบรรลุเป้าหมายในที่สุด
consequences.
อ๋อ
As one of her most trusted followers, you have arrived at Anna's house to find out what
ในฐานะผู้ติดตามที่ได้รับความไว้วางใจมากที่สุดคนหนึ่ง คุณมาที่บ้านของแอน นาเพื่อค้นคว้า
or who
สิ่งใดที่ผิดปกติไป
has gone wrong.
อย่าอะไรเอาประตูใจเย็น
เฮ้ยเหมือนไอ้นี่
นั่งไง
มีสคริปต์ป่ะวะ
เลยอ่ะ โยกโยกโยก
โย <laughs> โอ้แล้วโคตรมืดมืดน่ากลัวมาก
อืม มีลมพัดด้วยนะ
ทำไมมันโดดไม่ขึ้นวะ
นี่ คืออะไรอ่ะ
โอ้โหโต๊ะโต๊ะมาที่ล้อนะ
อ๋อ
แล้วโต๊ะก็ค่อยมานี่
<laughs> อ๋อเป็นจังซี่
อันนี้คืออะไรอ่ะกดอ่านไง
โอ้นายเป็นโจรไม่รอดนะเพื่อน
อ๋อกด E กด E มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะไล่ต้อนแพะมาเพื่อประกอบพิธีกรรม
อะไรอะไร
อัญเชิญดีนะที่ฉันมีหญ้าแห้งเยอะมากจะว่าไปการทำเรื่องทั้งหมดนี่คนเดียวมันเป็นเรื่องที่ดีจริงๆเหรอ นาธานบอกกับฉันเสมอว่าฉันควรทำมันตอนที่ถึงเวลาและทำมันพร้อมสมาชิกคนอื่นอีกแปลกจังฉันรู้สึกร้อนๆเหมือนผิวของฉันกำลังจะไหม้เลย
ว่าเผาเหรอ
อ๋อเหมือนสัตว์เคยเห็นในตัวอย่างที่เขาจับแพะเข้า
โอ้นี่ไงมีเครื่องมือมีเทียนมีกุญแจนี่ไงกุญแจ
เฮ้ยอ่านไปเลย
โอ้มีกุญแจด้วย
ใกล้ถึงเวลาทำพิธีแล้วนี่คือทุกสิ่งที่ผู้พิทักษ์อาซาเซลตั้งหวังไว้
เฮ้ยชื่อแม่
แล้วมันจะต้องเป็นฉันเท่านั้นที่เป็นผู้ประกอบพิธีกรรมนี้ การเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับใครก็ตามที่การเป็นทำลายพันธะระหว่างฉันกับอาซาเซลและเขาก็จะถูกกำจัด ทำไมฉันถึงตัวสั่นเนี่ย
เฮ้ยเสียง
ใช่ไหม
เฮ้ย
เสียงในบ้านเฉยๆแหละแต่ว่า
โอ้
สัตว์ สัตว์เก็บ first aid มาแล้วอ่ะอ๋อโอเค
เฮ้ย
อ๋อ
โต้ถือน้ำมัน
มันคือการเริ่มเกมเพราะงั้นเราต้องเอา เสียงของอาซาเซลมันดังกึกก้องอยู่ในหัวของฉันฉันสัมผัสได้ถึงความโกรธเกรี้ยวของเขามันพลุกพล่านอยู่ในตัวฉันรู้สึกเหมือนเขากำลังจะครอบงำร่างของฉันฉันไม่เข้าใจเลยอ่ะฉันหยุดพูดคำแปลกๆไม่ได้เลยและในขณะที่ฉันพูดคำพูดเหล่านี้
เฮ้ยกุญแจ
โต้ไดีไหม
ลูกน้องของเขาก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ
ได้ยิน
และ
เอ๊ะ ทำไมมันเหมือน
โอ๊ยระวังมีดเด้อ
Resident Evil เลยวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ก็สว่างอยู่นะ
อุ้ย
มีอามีอามีอา
อุ้ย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  ไอ้โต้มันกูเห็นอะไรแดงๆข้างหน้าไม่รู้
ไม่รู้
โอ้ เข้าไม่ได้ปิดไฟฉายไหมปิดไฟฉายก่อน
มันต้องปิดด้วยเหรอ
ไม่รู้สิ สาแอบรู้เหมือนกัน
เหมือนเป็ด
ขี้เกียจเปิดไฟแท็กไง
เราว่าต้องไปทางนั้นอ่ะ
เฮ้ย
ต้องไปเหรอ
เฮ้ย
ใช่ไป
เหมือนผีฮันเราอยู่เลยอะ ผิดเกม
ปุ๊บกั้นหายใจ
hardcore
หรือต้องเปิด
กั้นหายใจ พี่ยังไม่เห็น
หรือต้องเปิดไฟเทค
อย่างนี้ต้องเปิดปรับ
เฮ้ยโอ้โห
ยังไม่เริ่มเหรอ
เฮ้ย
ยังมั้ง
เฮ้ย
ยังมั้งน่าจะยัง ใจ เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยไปไหนอะ
ช่วยด้วย
ซาเฮ้ยซาไปไหนเฮ้ยทุกคนไปไหนทุกคน ไอ้เหี้ยไปไหนวะ
ต้องหาโม
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
ซาไปไหนซา
อ๋อ แต่อยู่นี่แต่อยู่นี่
โอ้โหเดินลงมาไม่บอกกันเลย
ไม่รู้อ่ะกูตามสาวลงมา นั่นมือปะวะ
ไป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 โต้ไปไปไป
ไม่ใช่นั่นมีดนั่นมีด
เดี๋ยว
ไปโต้ไป
เอามีดเหรอ ไอ้ทำไมต้องกลัวขึ้นไปดิ
เออกูเดินเอาโต้โต้กูเดินหาหลังเดี๋ยวมึงเดิน
อ่ะใส่ก็ได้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 
ไม่ เขา บอกว่าคนอัดคลิปต้องเป็นคนนำนะ
เออ
ใช่เหรอ
ตามปกติเราก็เป็นอย่างนั้น เอา
ได้เหรอ
อย่าดีอย่าแย่งกันเปิดดิ
เป็นผีสู้ผีสู้ผีผีสู้ผีสู้ผีสู้ผีมันสู้ผีมันสู้เฮ้ย
อย่า แย่งกันเปิด
เฮ้ย
เอ้ยคุณแจคุณแจคุณแจ
ตัวนี้7 8อ่ะ
ใช่เหรอ
เราอาจจะ
อ่ะ
เรา
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
คนละอัน
ว่า
แต่ว่าไปเผาเหอะแต่ว่าไปเผาดีกว่า
เป็นไปตามเกมก็ดีนะเราว่าแล้วนะ
เออ ไม่งั้นเราเหนือเผาเลยนะเผาตรงนั้นเลยเหรอ
อาจจะ ฟังให้พออาจจะได้ต้องเริ่มใหม่นะ
เออว่ะ
อืม
มันต้องใช้ฟางตรงนี้ด้วยว่ะลืมเลย
เป็นไปตามเกมแล้วเว้ยเดี๋ยวความชิบหายจะมาเยือน
<laughs> ไปเฮ้ยเผา
โอ้ เหรอ อ๋อนี่ไงไฟขึ้นตรงนี้
นั่งนับกันทำ
อะไรอ่ะ
<laughs> ตอนนี้ผมจะเดิน
อ๋อสีกรีดร้อยจากพระเจ้า
เอาตัวแถวๆนี้เลย
ไป
รหัสไปรหัสไป
เดี๋ยววะ
ตั้งบ้านที่จำได้
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อ วิ่งมามามันวิ่งมา
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
วิ่งมาวิ่งมา สตันได้สตันได้วิ่งวิ่งวิ่ง
เอาวะ
ลำแสงมันบ้าไปว่าอะไรเอ้ยเชียลำแสงเอ้ยเชย
จี จ จีวิ่ง วิ่ง
ลำแสงเอ้ยเชย
ไปยังวิ่งวิ่งวิ่ง
ไอ้เหี้ย ไอ้โต้ยังไม่ทำกูช่วย
เอ้ยเอ้ย
มาเร็ว
ช่วยด้วยช่วยด้วย ไอ้เหี้ย
ไอ้
ตามมาหาแม่มึงอะไร
มามามา
โต้เราต้องไปโต้ยาอยู่ไหนโต้อยู่ไหน
หยุด ทุกคนมันอยู่กับสระโอเคนะทุกคนไม่เป็นไร
สะโต้วางหญ้าวางหญ้าวางหญ้าเร็ววางหญ้า
ทุกคนปลอดภัย ทุกคนปลอดภัยแต่สระไม่
ใช่
แต่
ปลอดภัยได้ยินไหม
ใช่ สะวิ่งไปก่อนโต้
สระไม่ปลอดภัยทุกคนปลอดภัย
โต้วาง
กูวางแล้วกูวางแล้ว
กลัวน้ำมันไม่กลัว
มันอยู่กับสระทุกคนปลอดภัยโอเคนะ
ได้ ป้ากำลังหยิบให้สะไม่ต้องห่วง
เป็นสระเองเป็นสระเองที่ล่อผี
ไหนอะ ไปช่วยซาไปช่วยซา
ได้ยินไหมสระที่ล่อผี
โต้มาเร็ว
พระเอกเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
สระล่อผี
ไอ้เหี้ย
เป็นพระ
จี
ไม่ได้เว้ย
ไม่จีต้องแสงอุลตราไวโอเลตไอ้เหี้ย
ไม่ได้แดก
เร็วโต้
นี่
เร็วเร็วเผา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 ไอ้เหี้ยเผาผี
เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้อีกเร็วกว่านี้อีก
บับเอ้ยโอ้
หลบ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 
ซาเรามาแล้วลุมจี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 
เป็นสระเป็นสระเป็น
โต้วิ่ง
จีจี
สระเป็น
ไปไป
จีจี
สระเป็นสระ
ไปไป
มาหาสระไม่ไม่มันตามมันตามมันตามถ้าอยู่ข้างหลัง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เร็ว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
อุลตราไวโอเลตอุลตราไวโอเลตเปิดอุลตราไวโอเลต
เอ้ยฉันอยู่ข้างหลัง
ช่วยด้วย
โต้เปิดอุลตราไวโอเลตเปิดอุลตราไวโอเลต
ฉันอยู่ข้างหลังตามมาดิวะ ชิบหายแล้วมันวันเลยสามหมดวันเลยสามหมด
โต้วางวาง ยาก
วันเลยสามหมด
อี
ไอ้เหี้ย
นี่นะ ป้าเอามันตัว ลากแล้ว
เราจับคอ
ลากป้าไปแล้วทำไงดีอะ
ช่วยยังไง
ช่วยกูด้วยช่วยกู
ช่วยยังไง ช่วยยังไง
ยังไง เดี๋ยวไป
โอ้ medkit ต้องน่าต้องใช้ medkit เนี่ย
จะช่วยยังไงอ่ะ
เฮ้ยไปหาแพะไปหาแพะระหว่างนี้ต้องไปหาแพะ
คือยังไง ไม่มีฟางโต้
ที่หายแล้ว
โต้สับไม่มีฟาง
เราก็ไม่มีฟาง เราใช้ฟางไปแล้วเมื่อกี้
โต้เร็ว เมียนี่ไงฟาง
ไหนอ่ะ
ระหว่างที่เนียกำลังจะตุย
เนี่ยฟางเจอฟางแล้ว
เร็วเร็ววางไว้วางไว้
เอาทิ้งด้วยเอาทิ้งด้วย ไปแล้วจ้าเก็บแล้ว
เก็บแล้วใช่ปะ
เดี๋ยวกูเดินไป หน้าบ้าน
เอา
ตอนนี้มันอยู่ไหนวะ
เอาไม่ตายเหรอ
ได้เหรอ
ไม่ต้องมี medkit ไว้โต้ต้องหยิบ medkit มาช่วยกู
ตอนนี้ไม่ตายเหรอหรือว่าตายแล้ว
เอ้ยส่อง ตอนนี้ป้ากำลังคุกคานอยู่ป้ากำลังส่องว่ามันใส่สีอะไรวะ ส่องไม่ได้วะแย่มาก
อ๋อต้องหยิบ
โอเคแล้วเห็นแล้วแล้วเห็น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 
ไปช่วย อ๋อ
เดี๋ยวสับไปช่วยเองถ้าสับรอด
ได้อย่างนี้ต้องทำการเผา
เดี๋ยวเผาแล้วเหรอ
เอ้ยเดี๋ยว
เอา
ชิบหาย โอ้โหมันโกรธแค้นมันโกรธแค้น
<laughs>
โตกูไปรอหน้าบ้านนะหยิบ medkit มาช่วยคุณ
ไม่มีเน็ตคิดอะสายเน็ตคิด
ไอ้เหี้ยไฟกูกำลังจะหมดไอ้
medkit อยู่ มันอยู่ไหนวะ
เฮีย
นี่ medkit อยู่นี้ medkit อยู่นี้
ไหนไหนเน็ตคิด
นี่ medkit นี่ medkit อยู่ข้างหน้าปะ แต่เหมือนจะได้ยินเสียงมันเลยวะเห็นปะเห็นปะ
เฮ้ย
แม่ช่วยด้วย
ใช่ปะ
เชื่อแล้ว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 เออ
ปะกลับมาแล้ว
เอาไป เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลือดเต็มเลยปะ
เต็มเลยเต็มเลยมันจริงๆก็เต็มก็ มันมีเลือดแค่หลอดเดียว
ช่วยด้วย
ช่วยหน่อยช่วยเขาหน่อย เจ๋ง
ไปซะ
เฮ้ยกูอยู่ตรงกลางกูอยู่ตรงกองไฟ
ปล่อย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 
ไม่ต้องเกิด
กูอยู่ตรงกองไฟ
ไม่ต้องเกิด ป้าป้าสาหมดป้ามาสาหมด
จีจีจี ยา
ช่วยช่วยช่วย
ไอ้สัตว์ เอาโต้มาดิ
เอามา
มันอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงนี้ เฮ้ยเอาออกมาจากประตูไม่ได้ดิออกมาจากประตูไม่ได้ดิโง่
<giggles> ระวังเถอะระวังเขาจะลากไป
โต้ ไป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 ตามมาตามมาตาม
เฮ้ยแม่กูตกใจ
มาตามมาตามมา
ไอ้เมื่อกี้แม่งจะแม่แกกูไอ้
เออถือโดนหามาไปคนหนึ่งนะ
รักฉันอย่าทิ้งฉันรักฉันอย่าทิ้งฉันไอ้เหี้ย
เราต้องไปหาแกะเราต้องไปหาแกะหาแพะที่อะไรที่อย่างนี้เลย
แต่เมื่อกี้มึงเก็บฟาง
ไอ้เก็บ
ตาย
แล้ววะ
สัตว์ปลาว่าปล่อยก็ได้นะพวกนั้นเก็บจิ๋ว
เอาเถอะป้าเผื่อมันดักทางเหมือนในเดดไลน์อะนะ
เฮ้ย
อยู่ไหนวะโต๊ะนำไปไหนกูยังไม่โดนมึงยังไม่โดนเลยนะ
โผล่กันเลย จะเอ๋
อยู่บนอยู่บน
อ้อมหลังบ้านกันอ้อมหลังบ้านจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ไอ้เต้า ไอ้เหี้ยบล็อกทางกูไอ้สัส ไอ้เหี้ยไปทางหลังบ้านมันอยู่หน้าบ้านอยู่นะ
มันมีนี้ด้วยนะ ไก่ตัวนึงไก่ตัวนึง
อ๋อ
แพะระวังวางวางวาง
อันเนี้ยโอ้ มากินเลยลูกพ่อ
โอเคเฮ้ย
เฮ้ย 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 อย่าบอกนะว่า
กู มันมาแล้ว
โนเวทู
เร็ววิ่ง
รันตึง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 
เฮีย
ตึง เฮ้ยติดเชี่ยอะไรวะ
โอเค
วิ่ง
เราชอบเดินติดอะไรไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวสะ กันหลังให้สะกันหลังให้
โอเค
ขอบคุณสามาก
เดี๋ยวป้าอย่าเพิ่งเผานะอย่าเพิ่งเผาอย่าเพิ่งเผา เดี๋ยวไปเอาน้ำเผามันเลย ไอ้เหี้ย
อยู่นี่อยู่นี่
ไอ้เหี้ย
อย่า
ต้องใส่กูตาไวโอเลตต้องใส่กูตาไวโอเลต
สะเองสะเองสะเอง
เอาล่ะ
ต้องใส่กูตาไวโอเลต
รับไปซะ
สะเอง
จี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 
สะเอง มันไม่ทำสะมันไม่ทำสะใครแสงใครส่อง
จี
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
ช่วยกูด้วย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 
จูบจูบ
เอออย่าละ
ไปเดี๋ยวนี้
มันอยู่ไหน
ไปเดี๋ยวนี้
ฮะข้าจับอย่างนี้เนี่ย
บล็อกบล็อกบริบล็อกบริบล็อกบล็อกบล็อก
มันอยู่ไหนต้อมันอยู่ไหน
เออ
มันเข้าบ้านไปแล้ว
เฮ้ยแอนนาได้สงบลงเมื่อถูกชะงักด้วยปริมาณแสง UV มากพอแสง
มันจะสงบลง อ๋อ
UV ไม่ได้ผลเมื่อดวงตาแอนนาเป็นสีแดงไอ้โต้ใครตายอ่ะ
อะ สะตายเหรอ
ตายโดนอะไรอ่ะ
ใช่สะไงสะโดนมัน
เราต้องใช้ไม่คิดเหรอ แล้วเราหยิบเราเป็นหน่วยพยาบาลสักคนหนึ่งนะ
รวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตายไปเถอะ
เดี๋ยวเราถือพยาบาลไปนะเผื่อมีใครล้ม
ได้
งั้นเรา โอเค
อุ้ยอย่าตกใจหมดเลยอีเวน
ไอ้นี่ไม่ต้องเผาก็ได้มั้งรู้สึกมันเสียเวลา
โดน เอาเหอะมันเกะกะ
เดี๋ยวเรา
อย่าใบ้
อย่าไปเตะอย่าไปเตะกูนะไซ
ใครอะ เออ
อย่าไปเตะ
ชิบหายแล้ว
<laughs>
จีเจนี่
ถ้ามันตาแดง
มันเกิดจากการ
ถ้ามันตาแดง
มันเกิดจากการเผาเพื่อนมันเหรอ
น่าจะปะ
มัน มันข้างแล้วเผาเลยไหมแกะน่ะ
น่าจะใช่
แพะสิ
ไป
ไม่เผาเหรอ
มันอยู่หลังบ้านใช่ปะมันอยู่หลังบ้านใช่ปะ
ไม่รู้อ่ะแต่ไม่เผาเหรอเผาไหม
เออ ไปหามาอีกไปหามาอีกดีกว่าปะ
ดอกกุหลาบนี่มันมีส่วนเกี่ยวอะไร
อ๋อจะเผารวดจะเผารวดเดียวเลยเหรอ
เออทำไมมันเด่นแบบนี้เนี่ย
อ้าวแต่เก็บไปแล้วมันบอกให้หนึ่งมัน1/25
อ๋อเหมือนเป็นของเก็บเฉยๆอยู่แล้วอ่ะ อ่ะ แล้วทุกคนมันอยู่ไหนวะ อาศัยอยู่นู่น ไอ้เหี้ย
กูตกใจไอ้สัตว์นะเชี่ยจอสะบัดเลยไอ้เหี้ย
ไอ้โต้ไอ้สัส
จีจีกูจุกกูไปละกูไปละ เออเฮ้ยตามัน กำลังจะแดงตากำลังจะแดง
Hello. Hi.
กูไป
เฮ้ยตามันแดงแล้วตามันแดงแล้วหลามตามันแดงแล้วแหลมจุกจุกจุกแสงตามันเลยช่วยอะไรไม่ได้จังหวะนี้แหละวิ่ง
เข้าหน้าบ้านเข้าหน้าบ้านเข้าหน้าบ้านเข้าหน้า
เฮ้ยเสียงหัวใจของฉันอย่าบอกนะว่าวิ่งมากเกินไปจะทำให้เหนื่อย
ไม่น่ามีอะไรอย่างนั้นน่ะ
โอ้โอ้พระเจ้าช่วยพรเฮ้ยมันทิ้งกูมันทิ้งกู
กูไปแล้วกูไปไอ้เต้าชิบหายแล้วประตู เหี้ยไอ้สัตว์เนี่ย อีแพรวไอ้เปรตเอ้ย
ปิดกุญแจปิดประตูทำไมวะ มึงปิดประตูดิปิดประตูทำไมอ่ะเมื่อกี้ปิดประตูทำไม
กูกดผิดกู
มึงไม่ทำไม
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์กูตกใจ
อะไรอะไรมึงอะไรอะไร
ไอ้เหี้ยกูไปเจอแล้วเจอแล้ว
มึงเจออะไรมึงก็บอกกูหน่อยดิว่ามึงอย่าวิ่งดิ
โอ้หยิบถังน้ำมันไป
โอ้ใส่อยู่นี่ใส่อยู่นี่
อุ้ยเชี่ยตกใจหมดเลยค่ะ
เชี่ยแม่แม่จ๋าช่วยหนูด้วย
ไอ้สัตว์ตามมาสัตว์ตามมามันไปมาเจออีกตัวนึง
เฮ้ย
โอ้
เชี่ยไอ้ตูไอ้ตู
ปิดไฟฉาย
มันเกิดขึ้น
ไปได้ไหม
โอ้
คิดว่ามันรอดไหม
เราต้องปิด
อ๋อ
ปิด
ไฟฉายด้วยเหรอ
เจ้า
ไฟฉาย
เหรอ แต่ว่านี่ไม่ใช่ Phasmophobia มันร้อนเฉยๆปะมันร้องเฉยๆปะ
แต่สัตว์ เหรออาจจะแค่ร้อน
ใครเป็นผู้กล้าได้
โอ้กูโดนหลายรอบแล้วกูขอร้องละ
ใส่เองใส่เองก็ได้ใส่เองก็ได้
โอ้โอ้โอ้
มาเร็วรีบลงรีบเผากัน
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
จ้ะ <laughs>
โต้มึงรอชุบเลยมึงรอชุบเลย
อย่าตุ้ยคออย่าตุ้ย
ไปเร็วไปเร็วรีบไปรีบไปจังหวะนี้น่ะไปก่อนเลยไม่เป็นไร
โต้โต้
เดี๋ยวเราเป็นหน่วยเม็ดคิดเองเฮ้ย
thank you มากเออเออเออ อะไรน่ะโอ้โห
มาทำอะไรอ่ะเมื่อกี้
โดนดึงขาน่ะ
อ๋อ
นี่ไปเผากันเถอะอย่ายืดเยอะเลย
เฮ้ยกูรู้สึกว่ามันจะไม่ง่ายขึ้นแล้ว
เหมือนในสัตว์จะไม่ค่อยดีเลยฮะ
เหมือนแบบเราแพ้มันไม่รู้อยู่ไหนอะ
เม็ดคิด
ไม่เป็นไร
เอาตัวนี้แล้วก็รีบแล้วก็ถือถังไว้คนหนึ่ง
ไป
เผา ก็ถือถังไว้
ชิบ
ก็เผา
<laughs>
แต่สาเราสตันเองสาเป็นหน่วยแท้งเอง
หาตา ไปลุมจีต้องลุมจีจะได้เปลือง
ต้องรีบหน่อยแล้วต้องเร่งมือหน่อยแล้วเมดคิดเฮ้ย
กูรู้สึกเหมือนมันอยู่ขวา
มันอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
ชิสโดนอีกแล้วโต้ โต้เร็วรีบหารีบ
เป็นฝ่ายแท้งสัตว์แท้งเองสัตว์แท้งเอง
หาโต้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 ไปชุบเต็มไปชุบเต็มไปชุบ
เราหาเมดคิดอยู่
ออกก็อ้อมไปทางนี้เลย ก็ฝนตกด้วย
ชิบหายแล้วโหแล้วโคตรไกล เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
อยู่ไหนวะ
ที่ยังไงวิ่งมาเจอมันวะ
กูไป <laughs> กูเลี้ยวเลยเอ้ยกูโดนจับโต้กูโดนจับขา
ฮะ
กูไปละกูไปละ
มันจับขาเหรอ
อันเดียวที่กูจะช่วยได้คือกูจะช่วยสะกูจะช่วยสะขึ้นมา
เฮ้ยไม่ไม่ไม่โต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 ละเข้าละเข้า
ป้า
ไม่
ไอ้เหี้ย
เออ วันนี้อะวันนี้ก็มีอีกหนึ่งตัวที่ไม่คิดด้วย
ในคิด ในไม่คิดที่ไหน
เฮ้ยเราตายเลยเหรอ
เอ้ยเพิ่งอยู่เพิ่งป้าขาค่ะ อ๋อแล้วแกะ
เอาเราตายเราตายเลย
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่มันจะโดนหิ้วไปเฉยป่ะโต้
ถ้าจับแกะตรงนี้ให้
ใช่เหรอ
ได้ต้องเจอไม่คิดละ
ผีอยู่กับเราผีอยู่กับเรา
แกะเมื่อกี้แกะอยู่นี่นี่ อยู่นี่อยู่นี่ในแพะ
ผีอยู่กับเรานะผีอยู่กับเรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันไม่ทำอะไรปะ
มันยังไม่ทำ
อุ้ยยิ้มอุ้ยยิ้มโคตรน่ากลัวเลยตอนมันจับได้โคตรน่ากลัวเลย
คันมาสิคันมา
ยี่กูกรี๊ดเลย
เอาคันออกมา
อ๋อจีโต้เจอแกะอีกตัวนึงว่ะแป๊บนึงเดี๋ยวกูไปเอา
เดี๋ยวใส่เอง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 แกะอยู่ไหนเออเออไม่ได้ดิสัตว์แกะอยู่
สาถือแกะอยู่เดี๋ยวป้าหาย่าอยู่ตอนเนี้ย
คิดสิ
นั่นนั่นนั่นอยู่ตรงนั้นหมดเลยอะนั่นแหละ
ตัวนี้นี่ไงย่าเต็มเลยตรงนี้
โอเค
เดี๋ยวนะถ้าป้าเจออีกหนึ่งสาวเพิ่งใส่ไปหนึ่งเราก็จะเหลือแค่สองตัวสุดท้าย
เฮ้ยเจออีกตัวนึงโต้ไปเอาย่าไปเอาย่าโต้
นี่ไงสองตัวตรงนี้สองตัวอยู่นี้
ไอ้
เชี่ยแม่
หายละ
เหี้ย
มึง
ตาเผาเหรออ๋อ
หายไม่ได้เผาใส่แค่ใส่ ได้เหรอ
อันนี้อะไรเหลือหนึ่งสาม
โต้ไป
อ๋อถังน้ำมันอยู่ในบ้านอะ
เหมือนว่ามันเผาทีเดียวกันได้ไอ้
เชี่ยแม่มึงไอ้สัส
สา
ไอ้เหี้ย
ตามมาสาตามมา
ไอ้สัสอะไร
ตามตามตามอยู่ไหน
แพ้อยู่ตรงนี้
ปล่อยกู
นี่ตัวนี้
ปล่อยกู ไอ้เหี้ยมันหิ้วปีก มันหิ้วปีกมาเลย
เอาไงดีอะกับโต้อะ
เดี๋ยวช่วยหา
จังหวะที่ถ่วงเวลาได้แหละ หัวเราะพ่อง
เราไปหาโต้ทางเดียวที่เราจะรอดได้เหมือนที่โต้บอกไว้
อันเดียวที่กูจะช่วยได้คือกูจะช่วยสะกูจะช่วยสะขึ้นมา
โอ้ยถามมาช่วยโต้
เดี๋ยวป้าวิ่งไปหาถังน้ำมันแล้วนี่
โอ้โหมาร้อง
เฮีย
มากรีดร้อง
อยู่ไหนอยู่ไหนโต้
อยู่ในห้องนี้
โต้
รีบพา
โต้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 หนีไปโต้หนีไป
เดี๋ยวป้า
หาเอง สาเอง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 ต้นหนีไปนะ
ได้เราเก็บไปเคล็ดแล้ว
อุ้ยไม่คิดดีกับสาด้วย
ไม่คิดโต้ไม่อยู่โต้ไม่อยู่หนึ่งไม่เป็นไรสัก
ได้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 แต่เอากองฟางไปเอาน้องไปแบบเอาน้ำมันไปดีเอาน้ำมันไปเถอะ
โต้น้ำมันไปยัง
เราหาน้ำมันไม่เจอว่ะ
เดี๋ยวเราเจอแล้ว
หัวเราะเก่ง
เจอถังหนึ่งแล้ว
โอเค
โต้ชุบสาว
มันไปไหนแล้วอ่ะ อยู่กับสระไม่เป็นไรหรอกอันนี้ก่อน เดี๋ยวสจะคลานไปหาเม็ดคิดถ้าเจอ
โต้
แล้วมันอยู่ไหนวะ
ชุบสระแล้วเดี๋ยวกูจะเผาไปเร็วชุบสระกูจะเผา
ได้
เองงั้น
มาเผาตัวหนึ่งแล้วใส่แล้วก็ไปหาน้ำมันมาใหม่เหมือนเดิมรู
สาแทงเอง
ได้ เจอสระโคตรโคตรใจแกร่ง
ใส่แท้งไงใส่เอ๊ะ
ไม่ให้เว้ย
โอเค โต้ใส่ เฮ้ยอะไรอ่ะ
อย่าบอกนะตายเกินกำหนดได้อะ เอ้ยไม่ใช่อย่าบอกว่าแบบเออ
ลองฟังแพ้ตัวนี้แพ้โต้หายตัวสุดท้ายอะไรอ่ะ
ฟ้าผ่า เรากลัวฟ้าผ่า
เอาเหรอ
ไอ้เชี่ยชิบหายแล้วโต้ไปชุบคิสะ
สาอยู่ชั้นบนเนี่ยเดี๋ยวสะ
ได้แล้ว ว้าแม่
คานหา
ชิบพ่อมึงไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ย
โหฟ้าผ่าโคตรน่ากลัว่
โอ้ แม จ๋าช่วยหนูด้วยหนูกิน
โอ๊ย
โอ้ยอยู่บนหลังคา
อุ้ยมันใครอีกแล้ว ปิดประตู
เผาเลยทั้งนั้นอะถ้ามันข้างก็เผา
ไม่มีถังน้ำมันน่ะถังน้ำมันไม่มีเลย
อยู่กับโต๊ะเหรอ
กูรู้สึกว่ากูกำลังจะตาย
ใช่อยู่เรา
กูรู้สึกว่ากูกำลังจะตาย
เฮ้ยปิดประตูได้ว่ะ
กูดูอันมันนะ
ใช่ อ๋อปิดประตูแอบมันได้
ก็ว่าอยู่
โอ้เจ๋ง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 เมื่อกี้มันข้างใส่เราเราปิดประตูยัดเลย
อ่ะ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
สั่งเรามาแล้ว
นั่นไง
ไอ้เหี้ยกูแตก
ฮะ
ไอ้ผี
เนี่ยถืออะไรไว้ไหมอะ
ถือแกะไว้
โต้โต้
แม่มึงไอ้สัส
โต้ตายเหรอ
ไอ้เหี้ย
ตัวตายปะ
ผีมันจับขาสองตัวแล้วมันรุมจับขา
ไอ้เหี้ยแตกหมดเลยไอ้สัส
ชิบหายแล้ว
เอา
เออ
เอาอันซีเนียแตกแล้วเหรอ
เออ
เออแตกแล้วกูโดนฮิว
เฮ้ยคิว
ไม่มีใครสามารถแบบชุบตัวเองได้เลยเหรอ
Left 4 Dead
อ้าวอย่างนี้เหรอ
โอ้ ไม่จบวันนี้เลยว่ะ
<laughs> หรือว่าจริงๆแล้ว
มุมมองผีเหรอ
โอ้ไม่นะ
โดนแดก โอ้
เดโว
อันนี้อาจจะต้องพอแค่นี้ก่อนก็ได้
นั่นน่ะสินะ
เออ เอาก่อน
ของกูจะระเบิดแล้วไม่ไหวแล้ว
ไอเชีย โอเคพอรู้วิธีเล่นแล้วไว้เดี๋ยวค่อยมาเล่นวันหลัง
เออ เดี๋ยวคราวหน้าเอาให้ชนะเลย
รู้ละต้องถังน้ำมันเนี่ยต้องดองมันอย่างแรกเลย ใครเป็นผู้ช่วยเหลือวะไอ้โต้ไอ้โต้แม่งโคตรชุบนักชุบไร้รอยขีดข่วน
โอ้สาแต้มน้อยมากอะ
โอ้แต่สาจริงๆสาแทงมากเลยนะหรือว่าสาแทงแล้วแหละ กูฆ่าไปกี่ตัว
ฮะ ทำให้อันนายชนะมากสุดอย่าเดี๋ยวนะฉันว่าฉันก็เริ่ม สาดแสงใส่ก่อนเลยนะเว้ย
เหมือนว่าให้มันชะงักแบบโดนสตันไปเลยปะเหมือนว่าแค่ถ้าแค่ไล่เฉยๆไม่เป็นไร
อืม
โอเค
น่าจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อ